สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Solo Thailand Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริง ดำเนินรายการโดยพี่เสิร์ฟกับป๋าเหมือนเดิมป๋าคะสวัสดีกันก่อนค่ะเป็นไงคะป๋าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์
สวัสดีครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์
อ่า วันนี้
ได้มาแล้วเก้าคน
จะบอกว่าเราเราได้ลูกชายเพิ่มเป็นเก้าได้ใช้นามสกุลโซโล่ไปค่ะ
อ่าเก้าคน วันนี้ดูซิว่าใครจะเป็นคนที่สิบอ่ะวันนี้ใครมาจากไหน
คนที่สิบเป็นใครเป็นใครดูจากรายชื่อเสิร์ฟดูละอ๋อวันนี้เหมือนเดิม
อืม
หาดใหญ่เตรียมเฮหรือเปล่า
อ่าหาดใหญ่
หาดใหญ่มาอีกแล้วค่ายหาดใหญ่ค่ะของโกเกียรตินะคะอาทรวัน
จากค่ายหาดใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งหนึ่งคนนะครับแล้วอีกคนเป็นใคร
อาทรวันวรรณภา
อ่าทองวรรณภา
หรือจ่อยจิงโจ้นะคะจ่อยจิงโจ้
อืม อ้าวทำไมอ่ะ โดดเก่ง
ประมาณนั้น
อ๋อเหรอ
โดดเก่ง
อืม โดดเรียน
โดดโดดเนี่ยโดดไปเล่นตรงนู้นงานไม่ทำไงเดินสายเดิมพันตลอดตลอด
อ๋อโดด อ่า
อีกคนค่ะ ฉายาเมฆไม้เดียว
อืม
คุณเกิกพลจงเอี่ยมกลาง
เมฆไม้เดียว
อันนี้ก็คือดูดูจากประวัติที่เสิร์ฟให้เขากรอกกันนะในโปรไฟล์
เอ๊ะสงสัยแกเล่น แกเล่นสนุกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
เมฆไม้เดียว
<laughs> ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วเขาบอกกับพี่เสิร์ฟตลอดเลยว่าพี่เสิร์ฟไอ้ฉายาที่ลงเนี่ยมันผิด
อ๋อไม่ใช่ อืม อ๋อมันผิดแล้วที่ถูก
แล้วถามไอ้ที่ถูกเออ เหมือนกันคิดไอ้ที่ถูกคืออะไร
คือ
เมฆมังกรบินเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าคนสมัครให้เนี่ยเขียนผิดเป็นเมฆไม้เดียวเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
อ๋อเมฆมังกรบินแหม อืม อืม ดูว่าแกจะบินเป็นไงบ้าง
ว่าวันนี้ ไม่วันนี้เราจะดูซิว่าเอ๊ะเมฆไม้เดียวกับจ่อยจิงโจ้เนี่ยดูซิว่าวันนี้ใครจะมา
อืม
แต่เมฆไม้เดียวรู้สึกน่าจะเป็นเป็นอยู่ในแถบแถบโคราชอีสานบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
นะคะแล้วก็ไปเจอกันจ่อยจริง ๆ แล้วก็คนอีสานเหมือนกันแต่ว่าไปอยู่ที่หาดใหญ่
ครับ
วันนี้ก็เลยต้องไปเป็นสังกัดหาดใหญ่ไปก่อนไม่เป็นไร
อืม ครับ
วันนี้ตะกร้อทางใต้มาอีกแล้ว เป็นอะไรที่แบบสีสันเราเราอยากเห็นตะกร้อทางใต้กันมานานแล้วด้วยใช่ไหมคะวันนี้
อืม ใช่ใช่รู้สึกจะแผ่วๆไปวันนี้เราจะได้เห็นนะครับอ่ะตามไปดู
ใช่ ได้เห็นกันดูว่าว่าตั๋วใบที่สองจะเป็นหาดใหญ่ได้เฮกันหรือเปล่าพี่นกรออยู่ที่สนามแล้วนะคะเชิญพบเลยค่ะ
อืม
กลับมาพบกับทีมงานเสิร์ฟชงฟาดกันต่อครับเป็นคู่ที่สอง คู่แรกเราเห็นสิงห์อีซ้ายแล้วครับคู่นี้ไผเป็นไผครับเกิกพลครับจึงเอื้อมกลางครับ จะสู้กับทางด้านอาทร วรรณภานะครับ <laughs> จ่อยจิงโจ้ครับเจ้าของฉายายี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ มีสีแสงสีเสียงครับ <laughs> ดูครับดูแล้ว
เรียนเชิญผู้ตัดสินนะครับ
โอ้โหหลายฉายาเหลือเกินครับจากมังกรบินมาเป็นเมฆไม้เดียวครับสามสิบสามแล้ว เกิกพลนี่ครับคนนี้แหละครับ จริงเอื้อมกลางนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คืออาทรวรรณภาครับยี่สิบเจ็ดจ่อยจิงโจ้ จิงโจ้หรือจริงใจครับเดี๋ยวติดตามนะครับทีมงานเสิร์ฟชงฟาด มาคึกคักเหลือเกินครับมีทั้งแสงสีเสียงมีทั้งกลิ่นอายนะครับ นี่ครับอย่างที่เรียนไว้เป็นเรื่องของการประยุกต์ครับเรื่อง sport entertain ทีมงานเสิร์ฟชงฟาดภูมิใจเสนอครับ
นักกีฬานี่ชาวบ้านเป็นยังไงให้ดูจากรองเท้า เมฆไม้เดียวนี่ชาวบ้านก็มีแต่สนามดิน ไม่มีสนามปูน
เริ่มตั้งแต่การ เสี่ยงครับเลือกแดนครับ
เวลาเตะแล้วเวลาเตะแล้วถอดเสื้อเตะตัวมันจะ
จากลองของหนึ่งได้สี่ท่านลองของสองได้สี่ท่านครับ นี่จากสิบหกคัดให้เหลือแปดครับ เดินทางไปสู่เงินแสนครับ แล้วหลังจากนั้นพอได้สิบหกคนก็มีการเก็บตัวครับจัดแรงกิ้ง เพื่อไปสู่เงินล้านครับฝันที่เป็นจริงของ The Solo Thailand กำลังจะปรากฏขึ้นเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับทีมงานเสิร์ฟชงฟาดนะครับ สตองไฟคลิกเกมจริงของคนแกร่งจริงนะครับ ท่านผอ.สุพจน์ตุ้มประชาครับ ที่ให้การสนับสนุน เรื่องของสถานที่จัดการแข่งขัน โรงยิมอเนกประสงค์นะครับพระราชวังสนามจันทร์นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ไม้เดียวไม้เดียวนี่ย่อมาจากอะไร สูงยาวเข่าดีอาทรวรรณภานี่ได้
คุณสมภพสื่อนพคุณนะครับ จากบริษัทคูสปอร์ตจำกัด สนับสนุนเรื่องของเสื้อผ้าชุดการแข่งขันนะครับ คู่ที่สองนะครับมาแล้วครับ ติดตามผลงานได้ทุกวันจันทร์นะครับทีสปอร์ตบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับ ทีสปอร์ต Channel แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะโซโล่ สองพันสิบสาม ดอท คอม Facebook ไปเจอกันได้ครับเสิร์ฟชงฟาด พูดคุยกับพี่เสิร์ฟนะครับตัวจริงเสียงจริง ใครที่เป็นสาวกของเรื่องของ The Solo ก็คงจะรู้สรรพคุณกันดีครับ นี่คือการปรุงแต่งนี่คือการเติมเติมเต็มครับเรื่องของกีฬา
เซตที่หนึ่งอาทรเป็นฝ่ายเสิร์ฟนักกีฬาที่ ในการแข่งขันในคู่ที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับทางอาทรวรรณภ จอยจิงโจ้ในชุดเสื้อสีเขียวจะได้ส่งลูกก่อน
อาทรครับคนนี้ จ่อยจิงโจ้ เมฆไม้เดียวแว่วืดครับโอ้โห หน้าหนาวครับไม่ใช่หน้าลมว่าวครับวืดบ่อยไม่ทีครับ นี่มันสนามจันทร์นะครับไม่ใช่สนามหลวง เสิร์ฟครับเปิดดี พามาหน้าตาข่ายเหยียบเรียบร้อยครับ <laughs> จ่อยจิงโจ้ฉายาไม่ธรรมดาครับ แต่จะจิงโจ้หรือจริงใจเรียบร้อยขวาสุดๆ
ไม่แรงก็ลูกนี้แต่ทิศทาง
เมฆมังกรบินเมฆไม้เดียวหรือว่ามังกรบินจะได้บินจะได้เหินหรือเปล่าครับ สามสิบสามแล้วเอาละครับข้ามไปครับ
เปิดได้อยู่สองแก้ไข
ข้ามมาเหยียบอีกทีหนึ่ง
ทิศทาง
ยืดเส้นยืดสายครับเปิดแล้วก็เหยียบเปิดแล้วก็เหยียบ ไปดูภาพช้าครับ นี่ครับบรรจงเหยียบครับ ไปทางไหนก็ได้ครับที่ได้แต้ม
ไปสี่ศูนย์แล้วครับอาทรไม่สนใจแล้ว โอ้โหเสิร์ฟ
อ้าวแล้วครับ ยกทีเดียวเลยครับ จะเป็นฉายาฝั่งตรงข้ามกันหรือเปล่า โอ้โหม้วนเดียวครับ ตั้งตัวได้หรือยังครับทางด้านของเกริกพล ชื่อเพราะครับอายุอานามเยอะแล้วครับ ยังงงๆอยู่เปล่าครับ พักเลยนะครับห้าศูนย์ อ่ะไปดูภาพช้าก่อนครับไฮไลท์สนุกๆนะครับ ต้องจูนปรับตัวอย่างรวดเร็วครับ นี่ครับจังหวะเปิดจังหวะทำจังหวะฟาดครับกับทีมงานเซิร์ฟชงแล้วก็ฟาด Fight Strong Kick ครับแม่ สโลแกนเท่เหลือเกินครับ เกมจริงของคนแกร่งจริงครับ
วันนี้เราทำการแข่งขันทั้งหมดสิบสองคู่นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งคู่ คู่นี้เป็นคู่ที่สอง รอบแรกจบลงวันนี้
จอยจิงโจ้นั้นมาจากแดนสตอครับสงขลาครับซ้ายมือส่วนเกริกพลนั้นสามสิบสามเมฆไม้เดียวมาจาก นครราชสีมาครับ
จะได้อยู่ต่อ
สิงห์อีสานกับเสือใต้ครับสู้กันครับ The Solo Thailand กลับลงเข้าสู่สนามกันต่อครับสติสมาธิต้องมาพร้อมๆกันครับ สติมาปัญญามีแล้วก็จะมีสตังค์ครับเพราะว่าได้เงินล้านครับปลายปี เสิร์ฟไม่เน้นทิศทางนี่ก็จับง่ายกินง่ายครับโอ้โหดูครับ แม่แข้งขามันสั่นไปหมดครับ อาจจะเป็นพระเอกแถวแถวโคราชครับ พอมาแถบแถบเมืองหลวงนี่ไปไม่เป็นครับยุ่งแล้วครับ สถานการณ์ครับพามาได้หรือเปล่าโอ้ไปเลยครับ เจอจ่อยจิงโจ้จากสงขลาเข้าไปครับ ทำไงดีครับเอาไงดีครับ แม่โคราชกรุงเทพนี่ใกล้กว่าสงขลากรุงเทพครับเปิดซ้าย พาขวามาหน้าแล้วก็เหยียบไปด้านหลังครับโอ้โห ตบเด็กครับตบรุ่นใหญ่ครับไม่ให้ตบเด็กครับอย่างนี้ เหยียบสบายสบายครับ ปากคอแห้งไปหมดครับเกริกพล ต้องล็อกไว้ให้อยู่ครับล็อกไม่อยู่นี่ลำบากครับถ้าไหลก็ไหลแบบปะปาแตกกลางท่อเอาเกี่ยวยังไม่ตายโอ้ได้แต้มครับ <laughs> โขกบิดหัวไปทางโน้นครับฉีกไปขวาสุด พามา เปลี่ยนด้านอีกทีหนึ่ง เกมค่อนข้างจะเร็วครับ ถ้าภาษาใต้ก็นั่งรถไฟไปไวมาไวครับ เอาละครับหายใจยาวครับ ลูกอีสานหลานย่าโม พี่น้องชาวอีสานก็เอาติละเอาติละไปแล้วครับ ไปเลยครับรถไฟครับไปไวมาไว สงขลากรุงเทพครับ แน่สบายสบายครับอาทร โอ้โหแบบจะแทบม้วนเดียวเลยครับ แม่ฉายามังกรบินนั้นดีอยู่แล้วครับพอเมฆไม้เดียวนี่ฝั่งตรงข้ามเลยครับเอาไปดูภาพชัดๆชัดๆก่อนครับ มองอาคารอเนกประสงค์ของสนามจันทร์เลยครับ นี่ครับ ต้องเปรี้ยจริงๆครับ นี่ไม่ใช่ประเภทสนุกเกอร์นะครับเรื่องของพละกำลังครับ เรื่องของมันสมองเรื่องของความพร้อมของร่างกายครับ อ่ะหลังจากดูภาพช้าๆสวยๆกลับเข้าสู่สนามครับ จัดไปครับทีมงานเสิร์ฟชงฟาด ด้านหลังนั้น จอยจิงโจ้ครับสงขลาเปิดซ้ายยกขวา ไปหน้าตะข่ายเหยียบเรียบร้อยครับแม่ เหยียบอย่างเดียวครับไม่ต้องออกแรงเยอะครับสมองล้วนๆครับเน้นทิศเน้นทาง ไปเลยครับเปลี่ยนแดนอีกแล้วครับไวมากครับ จังหวะเพลงเร้าใจสนุกสนานเหลือเกินครับโอ้โหมีชาวต่างชาติเรากำลังจะพาเดอะโซโล่โกอินเตอร์ครับ มีชาวต่างชาติให้ความสนใจครับนี่ครับ ต้องปรุงแต่งต้องประยุกต์อย่างนี้แหละครับ ไปดูภาพช้าก่อนครับผลงานของอาทร จ่อยจิงโจ้จากสงขลาครับ
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันพรุ่งนี้
เอาละครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันครับในช่วงพัก ก็ทุกวันจันทร์ครับเจอกับ The Solo Thailand สนุกสนุกครับ ทางช่อง Sport Channel บ่ายสองโมง จนถึงบ่ายสองครึ่งนะครับ เรียนน้องๆแฟนๆเรื่องของเสิร์ฟชงฟาดนะครับ เที่ยวต่อไปเป็นเงินแสนเที่ยวต่อไปเป็นเงินล้านครับโอ้โหน่าสนใจครับ มีการวางคิวอย่างต่อเนื่อง ข่าวว่ากำลังจะโกอินเตอร์ด้วยครับมีชาวต่างชาติสนใจครับ น่าจะไปเที่ยวประเภทบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ลุ้นกันต่อครับในสนาม จอยจิงโจ้เหยียบครับเกี่ยวขึ้นมาได้พามาหน้าไปเป็นหรือเปล่าโอ้ไม่ได้ครับ เมฆไม้เดียวครับ โอ้โหลำบากแล้วครับตกสถานการณ์ลำบากครับ ปากคอนี่ขมไปหมดแล้วครับ เซตสองโอ้โหขวาสุดๆ แม่พี่แกคงจะหลงทิศหลงทางครับ จ่อยหลังเท้าก็ใส่เอาใส่เอาครับ เมื่อสักครู่หลังเท้านี่ปั่นข้ามไปครับ ซ้ายสองเมตรพามาหน้าตะข่ายเหยียบเกี่ยวได้ซ้าย ได้ไม่ได้ครับ จะปาดแม่สวรรค์ไม่เป็นใจครับโอ้ยออกไปด้านข้างอีกแล้วครับ โอ้โหลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับ พี่เมฆจ๋า บินสูงสูงหน่อยจ้า น่าเสียดาย โอ้ยข้ามไปเลยครับทีเดียวเหยียบอีกทีหนึ่งตัดมา แข้งขาเหมือนจิงโจ้ก็ถีบเก่งเหลือเกินครับ ในอดีตนี่จ่อยหลังเท้าครับนี่มีจ่อยจิงโจ้นี่จากสงขลาครับโน่จากอีสาน โอ้ยเรียบร้อยครับแจกแต้มครับ โอ้โหสบายเลยครับไม่ต้องออกแรงเหนื่อยครับ แม่พี่เกลิกเดินเปลี่ยนด้านนี่ไม่อยากจะเดินข้ามเลยครับ อ่ะไปดูภาพชัดๆชัดๆกันก่อนครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบันทึกความทรงจำผลงานของอาทรวรรณภาครับ กับทางด้านเกริกพล จงเอื้อมกลางครับ จากภาพช้าๆเรากลับเข้าสู่สนามจริงครับ ตกที่นั่งลำบากแล้วครับ เมฆไม้เดียว จากมังกรบินเหลือไม้เดียวครับ ไม้เดียวนี่โดนไปห้าศูนย์ครับ แค่สถานโอ้ยยังลำบากครับ แม่เส้นทางกลับโคราชนี่ดูมันเหมือนจะไกลมากขึ้นครับ โอ้โหลำบากครับอย่างนี้ ซ้ายก็แป๊กขวาก็เน่าครับ พี่เมฆจ๋าเราเชียร์ตัวอยู่ครับข้ามมาจะได้แต้มหรือเปล่าเกี่ยวขึ้นมาครับง่ายๆครับคว่ำลง โอ้โหแกแกจะไม่เอาหรือเปล่าครับ แม่เท้าสะเอวเลยครับ อยู่ตามใต้ทางด่วนอยู่ตามต้านต่างจังหวัดนี่อาจจะเป็นภูธรครับจะเป็นพระเอกภูธรแต่ว่าเจอจ่อยจิงโจ้เข้าไปครับ ซ้ายทีขวาทีครับ เกมจริงของคนแข่งจริงนี่ต้องสมสโลแกนครับ ไฟสู้สตองสู้พลิกเตะเอาละครับกรรมการเตือนครับ เรียกมาเตือนนิดนึงครับ ได้ออกทีวีคนรู้จักมากขึ้นเลยครับเมฆไม้เดียวจะไม้เดียวจบหรือเปล่า โอ้โหโชว์เลยครับโชว์เลยครับ ตาเหลือบมองขวาแต่เหยียบไปทางซ้ายครับ หนุ่มใต้ใจเต็มครับรายนี้ ไข่พี่เมฆจะแตกหรือเปล่าโอ้ยสายปลิ้นอีกแล้วครับ พักเลยครับไปดูภาพช้าก่อนครับช่วงจังหวะพักให้น้ำ เอาครับหมดเวลานอกครับแม่ดูอาการของพี่เมฆแล้วลำบากครับ ดูพี่แกยังงงๆจับทิศจับทางไม่ได้ครับ กลับมาเป็นฝั่งเสิร์ฟแล้วแม่ขอแต้มหนึ่งครับอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นมารยาทของผู้เล่นนะครับบางทีบางครั้ง เอาละครับข้ามมาโอ้โหออกอีกแล้วครับ ไม่ได้สักแต้มเลยครับขอก็ไม่ให้ครับ <laughs> เอาครับจบลงไปครับคู่ที่สอง กับการหาผู้เล่นแปดคนเข้าสู่เงินแสนครับ The Solo Thailand ครับ ตองไฟชิกเกมจริงของคนจริง
ตกลง
สรุปแล้วเป็นไง
เมฆอะไรคะ
มวนเดียว
เมฆมวนเดียว
อ่า
ไม่ใช่เมฆไม้เดียวไม่เดี๋ยวนิดนึงป๋า
เมฆมังกรบิน
เมฆเนี่ยตอนแข่งอยู่เนี่ยก่อนที่จะลงแข่งเนี่ยเสิร์ฟไปสัมภาษณ์แกไปเอบไปแอบสัมภาษณ์แกมาคือเห็นเห็นรองเท้าแกเก่ามากไง
อืม แกว่าไง อ๋อ
คือมันด้ามดำเขาก็บอกว่าพี่เสิร์ฟไอ้คู่เนี้ยมันเดินสายล่อเงินเดิมพันมามากต่อมากแล้ว
อืม อ่า
ผมเลยไม่ซักเขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ตกลงสรุปว่าที่แพ้นี่เพราะอะไร
คือคือคือแค่แกยกรองเท้านี่สลบหมดเลย
<laughs> ไม่จริงๆแล้วความจริงน่าจะเป็นอย่างนั้นว่าจ่อยจิงโจ้น่าจะแพ้เพราะว่า
อ่า ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมคะเออ
อ่า ตอนนี้แกเลยโยนเองเสิร์ฟเองดมเองเป็นลม
ก็เลยเป็นลมเองประมาณนั้นเอาหาดใหญ่เฮอีกแล้วฝาขาตั๋วใบที่สองเป็นหาดใหญ่เข้ารอบอีกแล้วนะคะ
อ่าเป็นลม นะครับ อ่าหาดใหญ่ตัว นะ ก็เป็นคนที่สิบแล้ว
เป็นคนที่สิบแล้วนะคะวันนี้เราก็ได้ครอบครัวโซโล่เพิ่มขึ้นนะคะมีลูกๆเพิ่มขึ้นอีกสิบคนเราดีใจด้วยที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเสิร์ฟชงฟาดได้ใช้นามสกุลโซโล่กันไปเป็นถ้าว่าในรอบของรองของสามนี่ก็ตั๋วใบที่สองที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่รอบโปรเงินแสนนะคะ
นะครับ อ่า อืม อ่า อ่า โอเคก็วันนี้
โอเค วันนี้เหมือนเดิมค่ะโปรดิวเขาม้วนๆมือแล้วเขาบอกว่าเซิร์ฟต้องปิดรายการละวันนี้ขอบคุณเหมือนเดิมค่ะขอบคุณสนามแข่งขันดีๆนะคะโรงยิมอเนกประสงค์พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมขอบคุณผอ.สุพจน์ตุ้มประชาดร.สินทบแก้วพิจิตรค่ะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐมปากค่ะเหมือนเดิมอ่าฮะ
ต้องปิด และเสื้อผ้าสวยๆที่เราพิธีกรใส่อยู่แล้วก็ผู้เล่นทุกคนนะครับจากคุณสมภพสื่อนพคุณ
ใช่ ค่ะ
คูสปอร์ตครับ
ค่ะวันนี้เหมือนเดิมค่ะขอบคุณสตูดิโอเสิร์ฟชงฟ้านะคะที่วันนี้ให้เรารายการ The Solo Thailand ได้มาบันทึกเทป ครั้งนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันน้องๆค่ะเหมือนเดิมค่ะหนึ่งไลค์ในหน้าแฟนเพจนะคะของพี่เสิร์ฟแล้วก็วันนี้ add มาเป็นเพื่อนกับพี่เสิร์ฟได้นะคะใน Facebook เสิร์ฟชงฟ้านะคะน้องๆค่ะรายการ The Solo Thailand ที่ออกอากาศทาง ที Sport อยู่นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทุกวันจันทร์นะคะช่องทางในการสื่อสารติดต่อกับพี่เสิร์ฟได้เหมือนเดิมนะคะสดๆกับพี่เสิร์ฟผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะโซโล่ สองศูนย์หนึ่งสาม ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้ The Solo Thailand นะคะป๋าสโลแกนเราคือเกมจริงของคุณแก่งจริง
อืม แกร่งจริง
สองไฟคิกวันนี้หมดเวลาแล้ว bye bye ค่ะ
ครับสวัสดีครับ